สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพ็ญกามาทักทายสบายดี FC ทางช่องคือเก่านะคะ ของวันที่ 22 กันยายน 2567 นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้นะคะ แม่เพ็ญก็จะมีแนวทาง 6 สำนักนะคะ ฮานอย 6 สำนักของตาปากน้ำโพเขาฝากมา อาจารย์ไสว แม่ลิ้ว สุดใจพารวย แล้วก็พ่อเกรียงนะคะ FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ 6 สำนักนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจทุกท่านทุกคนด้วยเด้อจ้าเนาะ กะแม่เพ็ญได้ลงแนวทางฮานอยของสี่เซียนให้กับ FC ทางช่องได้ไปแล้วเนาะ กะคลิปนี้ฝาก FC คือเก่าเนาะค่ะ FC อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่เพ็ญด้วยนะคะ แล้วก็เซียนทุกๆเซียนด้วย ส่วนเมื่อคืนนี้แม่เพ็ญฝัน ฝันไปงานอีหยังบ่รู้เนาะ ไปซื้อบักทุเรียน ได้บักทุเรียนมาบักหลาย มาแกะเอา แกะเอา ได้บักหลาย มีแต่พูงามๆ ว่าซั่น แล้วว่ามีคนว่า ซื้อมาเท่าใดว่าซั่น แม่เพ็ญว่า ซื้อมา 61 ว่าซั่น เอ้า แม่เพ็ญ เอ้า อิหยังคือถูกแท้ ก็บ่ฮู้แหล้ว เขาเจ้าเว้า เขาเจ้าเอาให้แค่ว่าเอามา เอาเงินให้แค่ 61 บาทก็พอแล้วว่าซั่นเนาะ เขาให้มั้งว่าซั่น เขาเจ้าใจดีเนาะ ไปแล้วก็ไปตักเอาปลาพร้อม ฝันว่าหลังจากปอกทุเรียนแล้ว ได้ทุเรียนแล้ว กินทุเรียนแล้ว ไปว่ามันท่าน้ำโขงเนาะ อยู่บ้านเจ้าของ ท่าบ้านเจ้าของ ท่าขึ้นบ้านเจ้าของนั่นแหละ ป๊าด ปลาอีหยังมาส่องซุงลู่ซังล่างว่าซั่น เจ้าของก็เอาอันแนวตักปลานั่นแหละ ไปตักเอา ตักเอา ทั้งปลาน้อยปลาใหญ่ว่าซั่นค่ะ FC ทางช่องกะพิจารณาเอาเนาะค่ะ เบิ่งเอา 6116 นี่ไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ หรือว่าเอามาเล่นฮานอยตอนเย็นนี้ก็ได้เนาะค่ะ FC แล้วแต่ถ้ามักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้เนาะ แม่เพ็ญก็เล่าความฝันให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญฝันได้ปลาหลายเนาะ เห็นฝันได้ตัวเลขตัวนี้ตัวเดียวเนาะ เพราะว่าก็บ่ฮู้คือกันว่ามันจะแม่นบ่เด้อจ้ะเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญก็บ่ได้ฝันโดนแล้วเนาะ อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่าง ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็จะได้ความฝันแม่เพ็ญไปเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะบ่ขอรับสายเด้อ มีคนโทรเข้าค่ะ เพราะว่าตอนนี้อัดคลิปอยู่เด้อจ้าเนาะ ขอโทษหลายๆ ค่ะ วางสายก่อน มาเบิ่งผลฮานอยวันที่ 21 เมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ นอยพิเศษบนออก 730 ล่างออก 83 นอยปกติบนออก 917 ล่างออก 54 นอย VIP บนออก 033 ล่างออก 71 นะคะ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญขอโทษเนาะค่ะ ที่ลงตัวเลขผิดค่ะ เบิ่งจั่งใดว่าเป็น 24 เนาะ แม่เพ็ญก็บ่เข้าใจเจ้าของคือกัน เลขออก 31 ไปเขียน 24 ได้จั่งใดเนาะ อ่ะ มาเบิ่งของอาจารย์ไสว เมื่อวานนี้อาจารย์ก็ให้มาวิ่งรูด 9 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดมา 7 นะคะ FC ตัวเลขที่เพิ่นมัก มัก 5 กับมาเนาะ ก็คือ 54 นอยปกตินั่นเองเนาะ ส่วนจับคู่ชุดเน้นเข้าที่ 7117 นอยปกติและ VIP เนาะ เมื่อวานนี้เด้งสองนอยบนล่างนะคะ FC ของอาจารย์ไสวเนาะ ผู้ใดมาแน่ขอเสียงแน่เด้อ ส่วนของสุดใจพารวยวิ่งรูด 9 ตัวเดียวหลุดนะคะ บ่เข้าค่ะ ส่วนของพ่อเกรียงเมื่อวานนี้ 5 กับ 6 5 มานะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนตาปากน้ำโพฮานอยรวม 6 กับ 9 บ่มาค่ะ บ่เข้านะคะ แม่หลิว 2 กับ 4 มาที่ 4 ก็จับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ บ่มี 54 ส่วนฮานอยแยกตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้วิ่งรูดหลุดทั้งสามนอยเลยเนาะค่ะ บ่มาจักนอยค่ะ ของเขาฝากมาวิ่งรูดมาสองนอย นอยพิเศษและ VIP เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ นี่ค่ะ 33 เนาะ เพิ่นให้นอยพิเศษมาออกนอย VIP นะคะ FC เนาะ นี่ค่ะ 3003 นอย VIP ไปขึ้นนอยพิเศษเนาะ จะสลับสับตำแหน่งกันค่ะ อ่ะ ได้ผลงานของเมื่อวานนี้แล้วค่ะ มาเอาตัวเลขมื้อนี้กันต่อเลยค่ะ ไปรวยๆ ปังๆ กันเด้อ วันนี้ขอให้แตกบนแตกล่างเด้อค่ะเนาะ ทุกๆ นอยค่ะ มาเบิ่งค่ะ เจ้าแรกฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษวันนี้ให้รูด 5 กับ 8 จับคู่ชุดสองตัว 58 51 88 และ 81 ชุดสามตัว 581 และ 588 ส่วนฮานอยปกติวันนี้ให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 1 จับคู่ที่ 80 83 10 13 นะคะ ชุดสามตัว 813 แล้วก็ 180 ส่วนฮานอย VIP ให้ 8 กับ 1 จับคู่ที่ 80 83 10 แล้วก็ 13 นั่นเองเนาะค่ะ ชุดสามตัว 813 และ 180 ส่วนเมื่อวานนี้ของตาหลุดนะคะ วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดทั้งสามนอยเลยเนาะ บ่เข้าค่ะ เมื่อวานนี้หลุดทั้งสามนอย วันนี้ก็ให้มาแล้ว ขอให้ปังๆ ทั้งสามนอยเด้อเนาะ เด้งบนเด้งล่างให้เอฟซีทั้งช่องได้แก้มือกันแน่เนาะ มาเบิ่งของเขาฝากมา วันนี้ฮานอยแยกเขาฝากมาให้วิ่งรูดที่นอยพิเศษ 4 กับ 5 จับคู่ที่ 40 41 50 51 ชุด 3 ตัว 451 และ 540 ฮานอยปกติให้รูดที่ 5 กับ 6 จับคู่ชุด 2 ตัว 54 55 64 และ 65 ส่วนชุด 3 ตัว 565 แล้วก็ 654 ส่วนฮานอย VIP ให้ 5 กับ 6 จับคู่ให้ 56 57 66 และ 67 ชุด 3 ตัว 567 และ 656 เนาะ ของเขาฝากมา ส่วนเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดเข้าสองนอยเนาะ นอย VIP และนอยพิเศษ จับคู่ผิดนะคะ สลับตำแหน่งกันเปลี่ยนกันเนาะ จากนอยพิเศษมาออกนอย VIP จากนอย VIP ไปออกนอยพิเศษค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ ของเขาฝากมาค่ะ อ่ะ ได้แล้ว เอฟซีทางช่องก็มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ คำแพงแกงส้ม บ๊ายบาย I love you บ่ อ๋อ คือเว้าเป็นนะ บ๊ายบาย I love you ว่าซั่นค่ะ เอฟซี <laughs> กับอ่านหนังสือกันบ่ อ๋อ เอาไปวางตรงนี้ลูกนะคะ คำแพงแกงส้มมาป่วนแล้วค่ะ เอฟซี เอามาเบิ่งตัวเลขกันต่อเนาะ คือเห็นหัวยึงอยู่ เบิ่งกันก่อนค่ะ เอฟซี เห็นหัวยึงอยู่ วาย ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยนะนั่นน่ะ ทำไง จะอ่านหนังสือเหรอ เพิ่นจะอ่านหนังสือ เพิ่นว่า อ่านหนังสือกันดีกว่า ยังบ่ได้อาบน้ำแปรงฟันให้เลย แม่ก็เฮ็ดงาน พ่อก็เฮ็ดงานนะคะ อ่ะค่ะ มาเบิ่งตัวเลขกันก่อนเนาะ มาต่อที่ฮานอยรวม ตาปากน้ำโพ เอาขึ้นหลายๆ ลูก ยูขึ้นแฮงๆ เออ ให้จำเลย เออ เออ จั่งซั่นล่ะ เออ เก่งมาก ให้วิ่งรูด 8 กับ 1 เนาะ จับคู่ที่ 80 81 83 88 แล้วก็ 10 11 13 18 นะคะ เอฟซี ฮานอยลวงตาเมื่อวานนี้หลุดเนาะค่ะ ให้ 6 กับ 9 บ่มาค่ะ หลุดบ่เข้านะคะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 8 กับ 1 จับคู่ 80 81 แล้วก็ 83 88 จ้า ได้แล้ว โอเคค่ะ แล้วเก้าอี้มานั่ง 10 11 13 18 นะคะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเนาะ พ่อเกรียงวันนี้ให้วิ่งรูดที่ 3 กับ 4 เน้นที่ 36 37 46 48 แล้วก็ 57 ชุดรอง 47 56 35 และ 45 นะคะ ของพ่อเกรียงค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งรูดเข้าอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ กินได้ลูก เดี๋ยวแม่แกะให้
กินได้เลยที่
เนาะ ของพ่อเกรียงก็ได้แล้ว เอาลูก เอา ส่วนเมื่อวานนี้จับคู่หลุดนะคะ ส่วนวันนี้ก็ 3 กับ 4 เน้น 36 37 46 48 57 ชุดรอง 47 56 แล้วก็ 34 35 45 เนาะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ฮานอยรวมของพ่อเกรียงและตาปากน้ำโพนะคะ แคปหน้าจอเอาแล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อเนาะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสว วันนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูดฮานอยรวมที่ 7 กับ 9 นะคะ วันนี้เด่น 9 รอง 7 อาจารย์ไสวเพิ่นมัก 9 เนาะค่ะ มื้อนี้จับคู่ให้ 70 71 73 74 79 90 91 93 94 แล้วก็ 98 เนาะ ส่วนตัวกันเป็น 96 และ 92 98 นะคะ เอ้า 98 คือเขียนสองเทื่อเนาะบาดนี้ อันนี้ก็ 98 นี่ก็ 98 แม่นบ่ล่ะ แม่เพ็ญผิดบ่ ส่วนเลขฝันเพิ่นเนาะ เลขฝันเพิ่นมาที่ 890 นะคะ FC มาแบบนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดมักก็ตาม บ่มักก็ผ่าน แต่ว่าเลขฝันก็ตรงกับเลขสูตรอยู่เนาะ FC
ไม่ขับเลย ไม่ขับ
แม่ทำงานอยู่ลูก อย่าเสียงดังนะ โอเคค่ะ เอาไป ไปนั่งดูโต๊ะนู่นเด้อ นี่เนาะค่ะ FC ของอาจารย์ไสวนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวทำผลงานออกมาได้สองฮานอยเนาะ แล้วแต่ว่าเด้งบนล่างนะคะเนาะ FC นอยปกติเด้งบนล่าง 17 และ 54 บนล่างเลยเนาะ วิ่งรูดมาตัวเดียวค่ะ เมื่อวานนี้ มื้อนี้เอาใหม่ค่ะ เมื่อวานนี้เลขที่เพิ่นมักเลข 5 ก็มานะคะ มาที่ 54 นะคะ FC มื้อนี้จัดไปเพิ่นมัก 9 นะคะ FC ก็จัดไปค่ะ 9 ค่ะ 9 หยังรูดเอาเด้อค่ะ เลือกเอา จับคู่ที่ 70 71 73 74 79 90 91 93 94 และ 98 เนาะ ตัวกัน 96 92 และ 98 เดี๋ยวแม่เพ็ญเบิ่งก่อนนะคะ FC ว่า 98 จริงๆ ด้วยค่ะ FC แม่เพ็ญไปเบิ่งแล้ว อ่ะ ได้แล้วของอาจารย์ไสวก็ไปต่อ โอ้ย มือไปตำกล้องค่ะ FC โอ้ มาแคปหน้าจอของอาจารย์ไสวกับพ่อเกรียงกันก่อนนะคะ ยังบ่ได้แคปหน้าจอเลยเนาะ หลงหน้าหลงหลังอยู่นี่ล่ะ บ่หลงอันนึงก็หลงอันนึง จักแม่นหยังแต่ละมื้อเนี่ย แคปหน้าจอเอาค่ะ FC ฮานอยรวมของพ่อเกรียงและอาจารย์ไสววันนี้นะคะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเนาะ มาต่อที่ของสุดใจพารวย วันนี้ให้วิ่งรูด 7 ตัวเดียว จับคู่ที่ 72 73 74 62 63 64 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้สุดใจพารวยให้วิ่งรูด 9 ตัวเดียว 9 ไม่มา จับคู่ก็บ่เข้านะคะ FC นะ จับคู่ก็บ่เข้านะคะ วันนี้ให้วิ่งรูด 7 ค่ะ 72 73 74 62 63 64 นะคะ ได้แล้วก็มาต่อที่ของแม่ลิ้ว วันนี้แม่ลิ้วให้วิ่งรูดที่ 5 กับ 6 ชุดเน้น 55 58 53 52 และ 64 ชุดรอง 29 61 99 นะคะ ของแม่ลิ้ววันนี้ค่ะ อ่ะ มาเบิ่งค่ะ วิ่งรูดที่ 2 กับ 4 มาที่ 4 แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ของแม่ลิ้วงวดเมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้ให้ 5 กับ 6 ชุดเน้นมี 55 58 53 แล้วก็ 52 64 ส่วนชุดรอง 29 61 และ 99 นะคะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมของสุดใจพารวย แล้วก็แม่ลิ้ววันนี้ แม่เพ็ญกาได้ตัวเลขมาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องกว่าทุกสำนักแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ ฮานอยทุกสำนักได้ครบแล้ว แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทองนะคะ FC ทั้งช่องอย่าลืมเด้อเลขฝันแม่เพ็ญเนาะ ไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบสองใบก็ได้เนาะ ถ้ามักเนาะ แม่เพ็ญรู้สึกว่ามีความมั่นใจว่า คือมักแท้ เพราะว่าเจ้าของฝันกินทุเรียนเสร็จแล้วก็ไปตักปลาจั่งซี้นะ มันก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจ แม่เพ็ญก็ได้จองลอตเตอรี่ไปแล้วเนาะ ตื่นเช้ามานะคะ FC 6116 ตัวเดียวนะคะ กลับด้วย แต่ว่าเพิ่นว่า 61 เนาะ เพิ่นว่าแม่น 61 แต่ว่าแม่เพ็ญก็เอากลับไว้พร้อมแหละ ซื้อลอตเตอรี่เนาะ อ่ะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ความฝัน เดี๋ยวจะว่าแม่เพ็ญบ่บอกเนาะ ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพ็ญจะมาลงแนวทางลาวพัฒนาของช่างคมยายหน่อย แล้วก็ของ อ.หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ หรือว่าอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้รัวๆ ด้วยจ้า คลิปนี้ก็สวัสดี